ค่ะพอเราปรึกษากับคุณหมอเสร็จแล้วนะคะ กับคุณหมอปริญญาเนี่ย ก็ คุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยโทร นัดมานะคะว่า ว่าเราพร้อมนะคะ วันไหนหรือเราอยากทำไหมนะคะ คือเขาจะมีบริการปรึกษาฟรีนะคะ ซึ่งก็ คือคือมันก็ดีอะค่ะ ปรึกษาฟรี <laughs> แล้วทีเนี้ยเนี่ยทางพยาบาลก็จะมาบอกราคานะคะ ใบเสนอราคานะคะ ว่า ของ Mentor เท่าไหร่นะคะ Motiva เท่าไหร่นะคะ Motiva Ergonomic One นะคะ เท่าไหร่ ซึ่งลูกเกดก็จะได้ราคามานะคะ ก็จะมีใบเสนอราคาสองใบเลยนะคะ เพราะว่าใบแรกเนี่ย ทาง คุณพยาบาลเสนอราคามาผิดนะคะ ก็ตอนนั้นน่ะก็คือ เสนอราคาอยู่ที่ อ่ะลูกเกดจะให้ดู เห็นไหมคะ Mentor เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ แล้วก็ Motiva เนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ แสนสองหมื่นเจ็ดพัน นะคะ แต่นี่คือราคาโปรโมชั่นนะคะที่ ผ่าตัดใต้ราวนมจะถูกกว่านะคะ ซึ่ง ซึ่งลูกเกดเนี่ยอยากผ่าตัดที่ เปิดแผลที่ใต้รักแร้นะคะ ก็จะราคาไม่โปรโมชั่นนะคะ จริงๆแล้วมันราคาเนี่ยจะอยู่ที่ถ้าเป็นของ Mentor เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน นะคะ ถ้าถ้าผ่าตัดใต้รักแร้นี่คือราคาเต็ม แล้วก็ของ Motiva Ergonomic One เนี่ยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ นั่นคือราคาเต็ม แล้วทีนี้เนี่ย ลูกเกดก็บอกว่าเดี๋ยว ลูกเกด อ่า ขอเลือกเลย ลูกเกด อยาก อยากได้ Motiva Ergonomic One นะคะ ผ่าเปิดแผลที่ใต้รักแร้นะคะ ก็ทำการบอกไว้นะคะ แล้วทีนี้เนี่ย คุณพยาบาลวิ่งมาบอกใหม่นะคะ อ่า มาขอโทษว่าเมื่อกี้เสนอราคาผิดนะคะ อ่าพอดีโปรโมชั่นน่ะ มันสำหรับผ่าตัดใต้ราวนมเท่านั้น ถ้าผ่าตัดรักแร้เนี่ยต้องจ่ายราคาเต็ม แล้วทีนี้เนี่ย คุณพยาบาลก็เลยให้ราคาเรานะคะ ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่าตัดใต้รักแร้ Motiva Ergonomic วันเนี่ยจะอยู่ที่ แสนเจ็ดเก้าหมื่น เหลือ ลดไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่ที่ แสนห้านิดๆ แล้วคุณหมอหรือทางทีมงานทางพยาบาลต่างๆนะคะ ก็ตกลงให้เรา จ่ายเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แต่ถ้วนนะคะ ทุกอย่างรวมเสร็จสรรพนะคะ ก็จะได้พักที่โรงพยาบาลหนึ่งคืนนะคะ ก็จะมี พยาบาลมีอะไรทุกอย่างมาดูแลการค่าผ่าตัดต่างๆ ค่ายาค่า follow up นะคะ แล้วก็ sport bra หนึ่งตัว นะคะ แล้วก็ค่าตรวจร่างกายต่างๆด้วยนะคะ ก็คือ ราคาตามนั้นนะคะ ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ลูกเกดก็ นัดเลยค่ะ โทรไปบอกว่าโอเค ลูกเกด อยากทำการผ่าตัดแล้วคุณหมอมีคิวว่างก็คือวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งลูกเกดก็ นัดวันนั้นเลยนะคะ แล้ว การ ช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่โควิดนะคะ ซึ่ง เขาก็ต้องทำการตรวจโควิดก่อน ทาง ทีมงานเนี่ยก็ให้ลูกเกดนะคะเข้าไป ทำการตรวจโควิดก่อนนะคะ ถ้าโคตรวจโควิดแล้วไม่มีนะคะ วันถัดไปเราก็ถึง เข้าไปทำการตรวจเลือดอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งลูกเกดก็ตรวจโควิดก็ ปลอดภัยค่ะ ปลอดภัยทุกซีซั่นนะคะ ทุกซีซั่นเลยนะคะ ตั้งแต่มีโควิดระบาดมาลูกเกด ปลอดภัยค่ะ ตรวจไม่เคยเจอ ไม่เคยเป็น แข็งแรง แข็งแรงอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้ <laughs> นะคะ ก็จะมีใบตรวจโควิด ให้ดู <laughs> ลูกเกดเก็บ ทุกอย่างไว้เลยนะคะ เพราะว่าลูกเกดแบบเป็นศัลยกรรมครั้งแรกอะลูกเกดก็อยากแบบเก็บไว้เป็นความทรงจำนะคะ ก็จะมาให้ ผู้ชมผู้ฟังนะคะ เห็นนะคะว่ามันมีขั้นตอนอะไรต่างๆ ค่อนข้าง เยอะนะคะ กับทางโรงพยาบาลเนี่ย ซึ่ง เขาจะ professional นะคะ แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยนี้เชื่อใจได้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ อ่า เสร็จแล้วเนี่ย พอเราตรวจโควิดผ่าน แล้วก็วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะคะ เราก็เข้าไปนะคะ ไป ตรวจร่างกาย เช็คระบบร่างกายหมดเลยนะคะ ก่อนที่จะทำการผ่าตัดวันที่ สามสิบ นะคะ ซึ่งลูกเกดจะให้ดูว่าลูกเกดตรวจอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีใบตรวจสุขภาพนะคะ ลูกเกดก็ต้องเอ็กซเรย์ วันนั้นเนี่ยที่เข้าไปเนี่ย อันดับแรกก็ ชั่งน้ำหนักนะคะ วัดส่วนสูง เสร็จแล้วลูกเกดก็ ตรวจเลือดนะคะ ตรวจเลือด ตรวจเลือดแล้วก็ เอ็กซเรย์ ปอดนะคะ แล้วก็ตรวจพวก ความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดนะคะ ตรวจค่าไตนะคะ ตรวจคลื่นหัวใจนะคะ คุณหมอก็ เอ๊ะ คุณหมอหรือพยาบาลก็แอบชมว่า ค่อนข้างที่จะ sporty girl นะคะ ก็คือ แข็งแรงนะคะ จังหวะการเต้นของหัวใจหรือระบบร่างกายของเราเนี่ยค่อนข้างแข็งแรง ซึ่งจริงๆแล้วลูกเกดก็ outdoor activity แล้วก็เข้ายิมเป็นประจำ แล้วก็ทานอาหาร ค่อนข้างที่จะสุขภาพอยู่แล้วอะค่ะ โดยส่วนตัวนะคะ ดูแลตัวเองค่ะ มันก็ ไม่ได้ มีปัญหาอะไรนะคะ กับร่างกายของเราทุกอย่างก็ perfect นะคะ ก็จะมีใบรายงานต่างๆนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ เอ็กซเรย์ ตับไตไส้พุง ปอดวัดค่าเลือดความเป็นกรดด่างของเลือดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็วัดคลื่นหัวใจนะคะ แล้วก็ถามว่าเราแพ้ยาอะไรไหม นะคะ เคยลมยามันหรือเปล่า แล้วก็บอกว่าเคยหนึ่งครั้งนะคะ ตอนที่ลูกเกดอยู่ มหาวิทยาลัย ลูกเกดผ่าตัดทอนซิลทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ลมยา ตอนนั้นจะอยู่ในช่วงปีสองนะคะ ช่วงซัมเมอร์ ก็มีลมยาครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตตอนนั้นนะคะ เมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วนะคะ นั่นแหละค่ะ การผ่าตัดครั้งแรกของลูกเกดนะคะ โอเค ก็ทุกอย่าง ผ่านนะคะ แล้วก็ เตรียมตัวเตรียมใจ ในวันถัดไปนะคะ วันที่ยี่สิบเก้าผ่านหมดแล้ว แล้วก็ วันถัดมานะคะ กลับมานอนพักผ่อนให้เต็มที่นะคะ เตรียมตัว ผ่าตัดนะคะ สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ แต่เราก็ไป เพื่อเช็คเตรียมความพร้อมอะไรต่างๆ เอาของเข้าห้อง นะคะ ไปถึงประมาณแปดโมงกว่าๆเนี่ย แล้วก็ นั่งรอแล้วก็ เตรียมของเสื้อผ้าอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็สามีก็ พาเข้าไป นะคะ ในห้องไปรอสักพักหนึ่ง เอาลูกเกดก็ลืมบอกไปนะคะว่า หลังจากที่เราตรวจเลือดตรวจร่างกายเช็คค่าปอดตับไตไส้พุงคลื่นหัวใจอะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะคะ ผ่านแล้วเนี่ย เราก็จะจ่าย ค่ามัดจำนะคะ ไปที่ โรงพยาบาลนะคะ ก็จ่ายไปที่ครั้งแรกจ่ายที่ สี่หมื่นห้าพัน นะคะ ลูกเกดก็โอนให้นะคะ เห็นไหมคะ <laughs> ใบเสร็จอันแรกจ่ายไปที่ สี่หมื่นห้าพัน นะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ พอมาวันที่ สามสิบ นะคะ ก่อน ก่อนผ่าตัดลูกเกดก็มาจ่ายส่วนที่เหลือ นะคะ ช่วง เก้าโมงกว่านะคะ ก็จ่ายไปที่ หนึ่งแสนนะคะ ห้าพัน บาทนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ ซึ่งรวมทั้งหมดเสร็จสรรพก็ หนึ่งแสน ห้าหมื่น บาท นะคะ คือระหว่างนี้เนี่ย สามีก็แบบ ถามว่าเธอตื่นเต้นเธอ ไหวไหมอะไรอย่างเงี้ย ระหว่างรอผ่าตัด แล้วก็บอก รู้แหละว่าต้องเจ็บ เออมันต้องเจ็บแหละอะทนหน่อยเพื่อความสวย <laughs> อ๋ออะไรนะ ก่อนก่อนผ่าตัดนะคะ คุณหมอก็ให้งด งดข้าวงดน้ำนะคะ งดอาหารนะคะ ก่อนวันผ่าตัดเนี่ย ลูกเกดจำไม่ค่อยได้นะมันผ่านมาปีกว่าแล้ว ให้งดอาหารอย่างต่ำ งดน้ำงดอาหารอย่างต่ำสิบสองชั่วโมงไหมไม่แน่ใจ แปดหรือสิบสองชั่วโมง ประมาณนั้นนะคะ ถ้าใครไปทำก็ เดี๋ยวก็รู้เองอะค่ะว่าเขาให้งดน้ำงดข้าวกี่ชั่วโมงนะคะ ลูกเกดจำไม่ได้ ก็ถามว่าทำไมลูกเกดเพิ่งมาทำวิดีโอนะคะก็เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะทำอะค่ะแต่ว่าวันเนี้ย มันคิดอยากจะทำขึ้นมาเพื่อเป็นประสบการณ์ให้สาวๆหลายๆคนนะคะถ้าใครกำลังหาข้อมูลนะคะ หวังว่าข้อข้อมูลของลูกเกดเนี่ยพอจะเป็น วิทยาทานความรู้ ให้กับ ใครบางคนได้นะคะแล้วลูกเกดก็มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองด้วยตอนเนี้ยก็เลยคิดว่าเออทำขึ้นมาดีกว่าเผื่อมีใครเข้ามา มาชมมารับฟังนะคะ โอเค มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า วันที่สามสิบนะคะ ลูกเกดไปถึงโรงพยาบาล แปดโมงกว่าๆนะคะ เกือบเก้าโมง แล้วก็เอาของไปไว้นะคะ จ่ายตังค์นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย พอถึงเวลานะคะ ก็จะมีพนักงานนะคะ ทางทีมแพทย์นะคะ เข้ามารับนะคะ ที่ห้องนะคะ แล้วก็พบคุณหมออีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งระหว่างนั้นน่ะ เขาก็จะมีแบบรถเข็นเหมือนคนป่วยอะมารับเรานะคะ หลังจากที่เราเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วแหละ เออ เขาให้เปลี่ยนชุดก่อน แล้วก็ให้เราแบบนั่งบนรถเข็น เฮ้ย เรายังไม่ได้เป็นอะไรเลย นั่งรถเข็นแล้ว <laughs> ซึ่งความสลดตรงนั้นน่ะ สามีเราก็แบบ โอ๊ย จากที่แบบนางคุยแบบ จริงจังจริงจัง เธอ โอ้ ตื่นเต้น ภรรยาจะได้หน้าอกหน้าใจใหม่ นางก็แบบคุย จริงจังจริงจัง แต่พอขึ้นลิฟต์ปุ๊บ อ้าว สามีเงียบ เราก็ เอ้า ทำไมอยู่ดีเงียบๆ ก็จะมีพี่แบบพนักงานนะคะ บุรุษบุรุษพยาบาลนะคะ เข็นรถอยู่ แล้วสามีอยู่ยืนอยู่ข้างๆนะคะ อยู่ในลิฟต์ขนาดนั้น เป็นความที่เงียบเฉียบมากนะคะ แล้วก็มองกันไป อ๋อ รู้แล้ว ทำไมเงียบ นางกั้นร้องไห้อยู่ <laughs> ตาแดงก่ำเลย นางแบบไม่ชอบไง ถ้าจะรู้ว่าภรรยาจะเจ็บตัวแล้วเนี่ย นางจะแบบ ฉันส่งให้ภรรยามาทำอะไรตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ย คือผู้ชายเนาะก็ชอบหน้าอกหน้าใจใหญ่ๆแหละ แต่ว่าด้วยความที่เป็นห่วงด้วยความรักภรรยากลัวจะเจ็บกลัวจะอะไรอย่างเงี้ย พอถึงเวลาปุ๊บนางก็แบบพลั่งพลูเลยน้ำตา แต่ก็แบบ <laughs> แบบจะร้องดังไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพี่บุรุษพยาบาลแบบตกใจนะ แต่นางก็แบบกั้นน้ำตาอยู่ แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร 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 ตื่นมาก็ผ่าก็คือผ่าแหละ ไม่เป็นไรหรอก เราเลือกโรงพยาบาลใหญ่นะคะ มันมีหน่วย มันมีเครื่องมือที่แบบทันสมัย เทคโนโลยีที่ เซฟชีวิตเราได้มาตรฐานที่สูงนะคะ เราไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ เพราะลูกเกดมั่นใจแล้วก็เชื่อใจอยู่แล้วว่า นั่นคือเหตุผลว่าทำไมลูกเกดถึงเลือกโรงพยาบาลนะคะ Bangkok Hospital โรงพยาบาลกรุงเทพศิริโรจน์นะคะ เพราะว่าความปลอดภัยเป็นหลักเลยค่ะ แล้วเราก็เชื่อมือหมอได้ว่า เย็บแผลสวยนะคะ เพราะเราก็เห็นแบบดาราหลายคนนะคะ แบบผ่าตัดคลอดอะไรอย่างเงี้ย ก็เลือกที่โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ ก็แบบแผลสวยนะคะ <laughs> คุณหมอฝีมือขั้นเทพนะคะ ในการเย็บแผลนะคะ เชื่อใจได้ค่ะ โอเค พอถึงเวลาปุ๊บ ก็จะมีแบบทีมงานทีมแพทย์อะไรต่างๆมาพาเราเข้าไปนะคะ สามีเราก็จะเดินตามเดินตาม <laughs> ไปแล้วเหรอ อะไร ไปแล้วเหรอ คือนางแบบ งุนงัว <laughs> อะไรคืองุนงัว คือแบบ อยากอยู่กับอยู่กับอยู่อยากอยู่กับเราไง พยาบาลอีกคนนึงก็เลยว่า ไม่ได้นะจำห้องไหม <laughs> จำห้องได้ไหมคะ กลับห้องเลยค่ะ ไม่ได้แล้วค่ะ ถึงเวลาผ่าตัดแล้วค่ะ จะถึงเวลาแล้วค่ะ คือด้วยความที่ professional ในการถึงเวลาจะผ่าตัดทุกอย่างก็คือพร้อมแล้วไง มันจะแบบ เสียเวลาไม่ได้นะคะ ถึงเวลาผ่าก็ต้องผ่านะคะ คุณหมอก็จะเข้าไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บวาดเส้นวาดอะไรอย่างเงี้ย รอยเก่าเขาก็จำได้อยู่แล้วนะคะว่าวัดอะไรไว้ตรงไหนเท่าไหร่นะคะ พอเข้าห้องไปอันดับแรกนะคะ ก็จะไปเข้าห้อง เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ห้องลมยานะคะ